ผมอยากเห็นตัวใหญ่ๆไหม
Otaku Koi Club รวมกับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้
โค่ยโทนิคุรุ
พ่อพาไปดูไหม บ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเลย
สิ่งที่เพื่อนๆนักเลี้ยงปลาจะได้เห็นในบ่อเป็นอย่าง อี พี นี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ทุกพื้นที่ถูกออกแบบ จัดสรร วางระบบ และลงมือทำด้วยตัวเอง บ่อปลาที่ถูกจัดวาง เรียงรายอยู่ ห้าถึงหก บ่อมีที่มา และนี่ไม่ใช่ฟาร์ม แต่รู้จักกันในนามบ้านบ่อปลา
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องบ่อกันต่อครับ อยากให้เล่าเรื่องการจัดวางอะไรเกี่ยวกับบ่อนิดนึงครับ
อ๋ออย่างแรกเลยตอนที่ผมออกแบบเนี่ยคิดไว้เสมอว่าปลาเนี่ยสุดท้ายเราอาจจะต้องอยู่กับอยู่กับมันแค่คนเดียวหรือสองคนแค่นั้น
อืมอืม
ในขณะที่
ไม่มีคนช่วยเหลือไม่มีทีมงานไม่มีลูกน้อง
ไม่มีคนช่วยเลย เราจะต้องบริหารจัดการแล้วก็กับมันได้ด้วยด้วยตัวเราเอง
กับมันได้ อ่า
อ่าก็คือทุกอย่างเนี่ยจะต้องคนเดียวทำได้และน้ำหนักจะต้องไม่หนักมากไม่ทั้งฝาบ่อกองอะไรต่างๆเนี่ย
โอเค
คือผมคำนวณไว้ก่อนว่าถ้าเอาเหล็กไซส์นี้มันทำกับไซส์นี้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
หนึ่งแผ่นที่เรายกขึ้นมาเนี่ยกี่กิโล
มีน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
ยกคนเดียวไหวไหม
แล้ว ยกคนเดียวไหวไหมทีนี้ณวันที่เราณวันที่เราออกแบบเราอายุเท่านี้
วัยอายุห้าสิบกว่าแล้วหกสิบ โอเค
แล้วเมื่อเพิ่มผ่านไปอีกตอนอายุหกสิบ
อ่า
เจ็ดสิบที่เรายังเรายังทำกับมันอยู่ได้ไหม
อ๋อนั่นก็มือวัสดุที่จะมาใช้ด้วยครับคำนึงเรื่องนี้
อ่า อ่านั่นถึงวัสดุด้วยแล้วก็ทางเดินต่างๆเนี่ยเราต้องเดินแล้วก็ทำงานภายในเนี้ยโดยที่ไม่มีอะไรมาเกะกะ
พยายามไม่ให้เกิด
อืม
พยายามไม่ให้เกิด
อุบัติเหตุ
อืมอืมอืม
อุบัติเหตุพยายามให้หนึ่งเมื่อเราจะย้ายปลาขนย้ายปลาย้ายของยกของอะไรต่างๆเนี่ยคือมันต้องไม่มีอะไรมาขวางคือให้พยายามอันไหนซ่อนได้ซ่อนอันไหนหลบได้หลบคือมองไปเนี่ยพื้นเนี่ยจะต้องไม่มีท่อวางข้ามมาที่พื้น
อ่าอ่าอ่า
ให้เราไปสะดุด
โอเค
คิดแล้วยังไงก็ตามบางทีมันก็มีข้อแบบ
บางทีก็หลุด
บางทีก็มีข้อผิดพลาดมันก็เลยต้องบางอย่างอาจจะมีคอสข้ามไปนู่นนี่นั่นได้
บางที <laughs>
ด้วยการที่มันมีการปรับการใช้งานบางอย่างทำให้
ใช่ครับ
ใช่
เราต้องแก้
ใช่ครับ
อ่าจากตอนแรกเนาะ
ใช่
และในการวางแต่ละบ่อครับอันนี้กลับไปที่ตอนที่ว่าแผนไว้ว่าไอ้สายพันธุ์นี้มันจะต้องเลี้ยงแบบนี้แบบนี้นี่คือสุดท้ายพอได้เริ่มเลี้ยงจริงๆอ่ะพี่แบ่งปลาอย่างนั้นนะเช่นแบบบ่อเนี้ยกินเร่งสีอย่างเดียวบ่อนี้เอ่อเน้นหวีดเจิมทำผิวอะไรเงี้ย
พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
พอเราเริ่มไป เข้าไปอยู่การประกวดปลาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า
อืม
แต่ละอย่างมันจะขึ้นอยู่กับความพร้อมของปลา ว่า
มีประเด็นใหม่นะ
ใช่ว่า เฮ้ย ไอ้บ่อเนี้ย มันไม่ได้มองเป็นบ่อละมันมองเป็นตัวปลาละ ตัวนี้
โอ้ อ๋ออ๋อ
ตัวนี้จะไปงานนี้
พร้อม ไซส์มันได้นี่หว่า
โอเค โอเค
เราต้องการให้มันไม่เกินไซส์เนี้ยแล้วเราต้องการให้เอาให้มันไปเล่นงานนี้
โอเค โอเค
คราวนี้มันจะกลายเป็นว่าอ่ะไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ มันอยู่คนละบ่อ ทำไงอ่ะ
โอเค
ก็ต้อง
รวม
จับมันมาอยู่บ่อเดียวกัน
อยู่ด้วยกันเพื่อเตรียมความพร้อม
เพื่อเตรียมความพร้อมให้มันอยู่ด้วยกันเราไม่สามารถจะติด
อืม
chiller มันได้ทุกบ่อ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มีมีแค่บ่อเดียวใช่ไหมที่ติด chiller ตอนนี้
chiller ไปอยู่ไปอยู่สามบ่อ
สี่สามบอก
สามบ่อเออโอเคโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งปลามีทั้งตัวผู้ตัวเมีย เราก็ไม่สามารถที่จะมาให้มันอยู่รวมกันได้ตัวผู้ตัวเมีย
อืม อืมอืมอืม
มันก็เลยต้องมองว่าอ่ะโอเคอันนี้
บ่อนี้ตัวผู้
บ่อนี้ตัวผู้บ่อนี้ตัวเมีย
บ่อนี้ตัวเมียบ่อนี้
บ่อนี้ไซส์ ปลาถุงบ่อนี้ไซส์ปลาบ่อ
โอ้
ผมพยายามแยกให้มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ส่วนในเรื่องที่ว่า กินเร่งสีไม่เร่งสีเนี่ยตอนนี้ก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ
โฟกัสว่าจะใช้ว่าจะใช้งานตัวนี้ในงานนี้เราก็จะโฟกัสอาหารเฉพาะปลาตัวนี้ที่เหลือก็
อืม อืม
อ่า
กินกันไปตามสภาพที่
ที่เหลือก็จะกินอะไรก็กินไป
จะ นี่
แสดงว่าจากที่ เน้นไปเรื่องของสายพันธุ์สีหรืออะไรอย่างนี้กลายเป็นว่าเอางานประกวดเป็นตัวตั้ง
เป็นหลักใช่ใช่
แล้วบริหารจัดการกับปลาที่
ใช่
จะไปประกวดงานนี้
สำหรับเตรียมประกวดไอ้ตัวนี้ยังไม่ถึงเวลาไอ้นี้งานนี้อยู่บอนี่
แต่มันอยู่บ่อเดียวกันก็ต้องกินเหมือนก็ต้อง
อ่
อ่า
กิน
า
ก็ต้องกินเอ ก็ต้องกินตามไอตัวที่เราไปโฟกัสมัน
อืม โอ้การมีบ่อเยอะๆได้เปรียบดี <laughs> แต่แต่ตอนแรกที่ผมมองนะครั้งแรกเนี่ยคือถ้าไม่ไม่มองว่าลักษณะเหมือนการจัดวางเป็นฟาร์มผมมองว่ามันเหมือนเป็นการ ทำงานวิจัยบางอย่าง คือฉันอยากรู้อย่างเงี้ยตั้งสมมติฐานไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมไอ้บ่อเนี้ยจะพิสูจน์สมมติฐานนี้
เออ
นี้นี้แต่พอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเรื่องประเด็นประกวดเออมันก็เป็นสมมติฐานใหม่สมมติฐานใหม่
ใช่ใช่ใช่
ประกวดฉันจะ ตัวผู้อย่างเดียว ฉันก็ให้อยู่ตัวผู้ด้วยแหละแล้วก็กินอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้ตามเป้าไหม
ใช่
ใช่ไหม
แต่ผมว่า เคยเคยลองเหมือนกับที่คุณต้นพูดนะว่าเป็นเหมือนกับห้องทดลองอ่ะ
อืม
คือ เคยลองอาหาร มีคนเอาอาหารปลามาให้ลอง ทีเนี้ย บ่อเนี่ย บ่อผมมันจะมันจะใหญ่เป็นคู่คู่อย่างอย่างบ่อหนึ่งกับบ่อสองเนี่ยไซส์เท่ากัน
โอเค โอเค
ทุกอย่างเท่ากันเป๊ะบ่อสามกับบ่อสี่ก็
สามกับสี่ อีก
เท่ากัน
เท่ากันเป๊ะ
ยาวนะ อ่าเท่ากันอ่าอ่าโอเคโอเค
ทีนี้ทีนี้ถ้าเขาอยากให้เราลองอาหาร เขาก็จะเราก็จะลองได้ไงคือบ่อนี้
โอเค ทุกอย่าง
ให้อาหารแบบนี้
อืม
บ่อนี้อ่ะอันนี้ให้ลองเราก็ให้อาหารอันนี้
อืม
ล้างกองพร้อมกันเลยปุ๊บ
อืม
ฟีดอาหารเท่ากัน
เริ่มเริ่มต้นให้อาหารฟีดเท่ากัน
อืม
แล้วพอเวลาผ่านไปจะรู้เลยว่าอาหารนี้ กินแล้วอ่ะถ้าอยากที่อยู่ อยากรู้น้ำขุ่นน้ำใสเนี่ยดูง่ายเลยปลาโตไม่โตนี่อาจจะ
อืม
อาจจะวัดไม่ได้เพราะว่าบ่อนี้กับบ่อนี้ปลามันคนละตัวกันปลามันคนละสายคนละพันธุ์คนละฟาร์มแต่น้ำเดียวกันอาหารคนละอย่างเนี่ยรู้เลยว่าอันนี้ให้แล้วน้ำขุ่นไหม
อืม อืม เดียวกัน อืม อืม
อันนี้ให้แล้วน้ำกี่วันขุ่น
อืม
อันนี้เคยลองแล้วเห็นเห็นเลย
อืม อ๋อลองแล้ว
ใช่ครับ
มียี่ห้อไหนอยากให้พี่โอมติ๊กลองอีกไหมครับ
ไม่มี
ลองลองติดต่อมาได้
<laughs> นานแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าคือบางทีเราเราลองเราลองทีนึงเนี่ยมันต้องดูช่วงจังหวะด้วยว่าถ้าวันนั้นเนี่ยไอปลาบ่อเนี้ย
อ่า
มันเป็นปลาที่เราพร้อมจะลอง
อ่าอ่าอ่าโอเค
ก็ได้อยู่
โอเค
แต่ถ้าจังหวะว่าเราเราใส่ปลาประกวดอยู่แล้วเราจะไปลอง
ไม่ใช่เวลา
กำลังประกวดอีก
ไม่ได้
จะจะไปกินเร่งสีอะไรเงี้ยเราก็คงไม่ได้ครับ
โอเคโอเค แล้วก็มาถึงบ่อหลักนิดนึงผมถามบ่อหลักเพราะว่าผมไอ้บ่อบ่อใหญ่เนี่ยผมเคยเห็นที่มันใหญ่มาก
ครับ
แล้วตอนนี้ล่าสุดพี่พี่อมพี่ก็มากั้นละ
ใช่ครับ
อ่าเหตุผลในการกั้นครับ
มัน
มันใหญ่ไป
บ่อใหญ่มันจัดการยาก
มันบริหารจัดการลำบาก
เวลาเวลาปลาป่วยอะไรเงี้ยค่ะเราใส่เราเคยใส่ยายกบ่อ
อืม โอ้โห
แล้วมันใช้ยาเยอะมาก
ใช่
แล้วเวลาล้างกองทีมันใช้น้ำเยอะมาก
อืม
แต่ถามว่าทำไมไม่ตักขึ้นบ่อยาง
อืม
บางทีก็ปลาไซส์ใหญ่อะบ่อยางสองเมตรเงี้ย
อืม
มันตักขึ้นได้เต็มที่ก็สองตัวสามตัว แล้วจะตักทุกตัวมันก็ตักไม่ไหว
เนื่องจากปลาใหญ่เยอะมากครับ
ใช่ แล้วอย่าง
ปลาใหญ่เต็มบ่อเลย
ใช่แล้วอย่างพอดีช่วง
กลาง กลางกันเพียบเต็มพื้นที่เลยนะ
ใช่ใช่แล้วเราไม่ชอบแบบไม่ชอบอะไรที่มันไม่เป็นระเบียบใช่ใช่แล้วอย่างช่วงคนงานว่างด้วยก็เลยอ่ะ
มันเกะกะ เอาหน่อย
จะแบ่งจะจะแบ่งก็แบ่ง
อื
ก็เลยทำไงค่ะ
ม
คือผมเคยไม่เชิงกันจดบันทึกหรอกนะ แต่ผมว่า จำเอาอะจำได้ว่าตั้งแต่ผมมีที่เนี่ย
ครับ
แล้วมีมีบ่ออยู่ห้าบ่อบ่อใหญ่ยังไม่ได้กั้น
อ่ะ
ปลาที่พัง
เยอะที่สุดคือปลาบ่อย
สูญเสียที่สุดคือปลาบ่อใหญ่
อ๋อ
นับเลยเนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ย ปลาบ่อใหญ่นะเอาละเดี๋ยวก็มีท้องเบี้ยวมั่ง
อ่า
ตัวคดมั่ง
อ่า
ผมไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะแต่ผมรู้ว่าผมมีความรู้สึกว่า
ครับ มีปัญหาเยอะ
มันมีปัญหาสำหรับผม
แล้วมันมองแบบมันมองเห็นปลาแบบ
ไกลๆมองไม่เห็นชัด
ใช่มันมองเห็นไม่ชัดอ่ะมันมองเห็นไม่ชัดเลยด้วย ด้วยด้วยด้วยหนึ่งมันลึกด้วยอ่ะแล้วอย่างมันกว้าง
อืม
แล้วบางทีเรามองไม่เฮ้ยอย่างเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วตักขึ้นมาดูโอ้ยยังโอเคอยู่เลยนะ
อืม
เมื่อแล้วเมื่อสองวันที่แล้วจะจะจะลองปิดน้ำตักปลาขึ้นมาดูอ้าวอยู่ดีคดได้ยังไงทั้งที่เราก็ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้อะไร
อืม
อยู่ดีมันคดคดเฉยเลยเราก็เออ
พื้นที่ที่มันกว้างเลยเนาะบางทีมันไปอยู่มุมนู้นเราไม่เห็น
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
มันดูแบบไม่ทั่วถึงอะสายตาเรามองไม่ อืม
แล้วก็เคยเคยปล่อยปลากิรินไปตัวหนึ่ง โฮกุ ปล่อยไปได้วันสองวัน มาดูอีกที หัวแดงแหว่ง
อ่า
ยุบเข้ามาเลยอะ
อ่า
คือตานี่เกือบจะหลุดออกมาเลยนะ
กระแทก อุ้ยจริงเหรอ
มันไม่รู้ไปโดนไปโดนไปเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้
ซึ่งในซึ่งในในบ่อน่ะมันไม่มีใช่
ไม่มีพรมมีอะไร
ซึ่ง
ไม่มี
หมดเลย
ซึ่งบ่อทั้งหมดที่ผม มีอยู่เนี่ย
อืม
ผมวาง อุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อ่า
แท่งออกใช้ยี่ห้อเดียวกัน
อ่า
ตำแหน่งคือหัวบ่อใต้แพ็กกิเหมือนกันหมดทุกอัน
โอเค โอเค
แต่
เราไม่รู้มันไป
ไอ้นี่
ผมไปเจอไอ้บ่อใหญ่เนี่ยตัวเดียว
ชนเนี่ย
เอา
แต่บ่ออื่นเนี่ยผมปล่อยไปก็ไม่เห็นมีแบบนี้ไงจะบอกว่ามันไปชนนู่นชนนี่เอาแล้วทำไมไอ้บ่อนี้มันก็เหมือนกันเป๊ะเลยทำไมไม่ชน
อ่า ไม่เป็น
ด้วยมันใหญ่อะแล้วบ่อมันใหญ่แล้วเรามองไม่เห็น
เออ
อืม
เรามองไม่เห็นว่า มาเห็นอีกทีคือเติมมันเสียหายไปแล้วอะ
อืม นั่นก็เป็นที่มาส่วนหนึ่งที่กั้น
การใช่ใช่
ใช่ครับ
หลายๆคนก็เสียดายนะเวลามาถึงจะบอกโอ้ยพี่กั้นบ่อทำไมกั้นบ่อทำไม
ใช่ใช่
แต่เวลาเราใส่ยาแล้วปลาป่วยทีอะตักก็ยากยกก็ยาก
โอ้ใส่ยานี่ผมจินตนาการออกเลยว่าพี่ต้องใช้ยาเท่าไหร่มาก
ใช่ ใช่
คือค่ายามหาศาลอยู่นะ
ใช่ครับ
กับปริมาตรน้ำด้วยเนี่ยคือใช้
แต่พอเราแบ่งเราแบ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าพอกั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วบ่อที่มันเล็กลงเนี้ยเราสามารถมองเห็นปลาได้แบบ
ง่ายขึ้น
ใช่ใช่แค่ดูแล้วเฮ้ยมันเหมือนเปิดป่วยนิดนึงเราก็เห็นละ
อ่า อืมอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับ บ่อของนักเลี้ยงทั่วๆไปนะผมว่าส่วนใหญ่ก็จะมี sizing อยู่ประมาณเนี่ยสิบห้าตันสามสิบตันสี่สิบตัน
อ่าครับ
ไม่ไม่ถึงขนาดมีพื้นที่ที่จะสร้างเป็นแบบ เป็นร้อยตันได้อะอันนี้ก็เป็นข้อดีที่สุดท้ายถึงจะมีบ่อใหญ่ก็ยังลดไซส์ลงมาให้มันดูแลง่ายขึ้น
ค่ะ
ครับ
อ่า ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโคยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม